เอามาครับนี่อีกองค์ เออปิดตาภาคใต้ ก็งงอยู่อ้าว นั่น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  นั่นดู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  นึบเลยมา นี่แม่เหล็กซื้อมาไอ้ที่เขาดูดไอ้หัวเทียนรถ ไม่รู้หรอกว่ามันกี่กงกี่เกาอะไรนั่น แต่ที่รู้เนี่ยเออ เนี่ยเนื้อทองเหลืองนะ ปิดตาเมืองนคร อยู่ๆก็เหมือนก็แบบไม่มีอยู่ๆก็มี หยุดเป็นช่วงๆมั้ง <laughs> เหล็กผสมอยู่เป็นช่วงๆมั้ง เนี่ยแล้วตรงกลางเนี่ยจะเยอะหน่อย นี่ นึบ โอ้ย สงสัยจะอยู่ด้านหลังมั้ง <laughs> ก็ไม่นะ ก็อยู่ทั่วองค์อะไรเนี่ย เนี่ยเนื้อทองเหลือง อืมเก่าแน่ดูดิ เพื่อนๆว่าเก่าไหมดูดูการนี้ ดูดูดูแม่พิมพ์ ดูความลึก ดูความลึกความ เขาเรียกอะไร ดูเลยครับดูความลึก ทีแรกก็คาบเต็มเลยอะผมไม่ได้บอลมืออะ มีฝั่งนี้นะเนี่ยฝั่งปลายนิ้วผมเนี่ย จะเป็นรอย รอยชนวน เก่าไหมอย่างเงี้ย เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยครับเก่าไหมครับ แล้วใครก็จะมาทำเล่นน่ะเนี่ยของเล่นจะทำมาไหม ทำพระที่มีราคาหลายๆล้านไม่ดีเลย <laughs> ดูดูความลึกในในซอก หู เออจะให้ดูอันนี้องค์ นี่ดูแร่บางไผ่ผมนะ นี่ให้ดูอะไรเนี่ยแร่บางไผ่ ดูเลยทะลุเลยนะ ไหนเอ่ย ตัวยันนะตัวยันระหว่างนู้นนะ แน่ เอากล้องอยู่ๆก็ เหมือนก็ไม่แจ่มให้ผมงั้นแหละ มาดูที่แขน เอาเป็นอะไรไม่รู้ สงสัยขอโทษนะครับ อยู่ๆมัน ไม่แจ่มให้อ่า ดูตาย ทะลุเลยนะที่มือปิดตานะ ทะลุไปขอฝั่งนู้นเลย จะมองเห็นทะลุไปเลย อย่างงี้คงไม่เก่งเนาะ <laughs> เอ๊ะกล้องผมมันเป็นอะไรเนี่ยมืดไปเฉยอะ เอานะเอานะเอานะปลายตรง ตรงนี้ตรงนี้นี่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  จะทะลุไปเลย ตัวยันอะตัวยันหางตัวยันอะ ด้านไหนเออดูเลยอยู่ๆก็แจม ฮัลโหล มาดูความลึกของของของมิติ ลึกจริงนะครับนี่ดูทะลุมาเลย นั่นน่ะเห็นไหม ทะลุนะครับน่ะน่ะ ผมเห็นมีที่เอ่อของคุณซีมีนา อีกองค์นึงนี่นี่นี่ช่อชนวน จะต้องมีช่อชนวนและแร่เนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ย แต่กล้องผมมันได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะวางวางวางไว้เฉย แล้วก็ลองให้ขยายดูกันนะ จะแจ่มเปล่า จะแจ่มหรือเปล่าจะแจ่มหรือเปล่า จะให้ดูเส้นจะเห็นไหมเนี่ย เอ้าทำไมเดินหนีได้ล่ะเอ้า แม่ตะกี้นี่เหมือนจะแจ่มเลยนะ บอกไม่ต้องก็ดีกว่าอีก นะครับ อยากจะโชว์แต่ มา เอาดูแร่ดูแร่ เป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเต็มเลยทั้งองค์อะ ในทรงในซอก อ่าอันนี้ดูดูดูเสียนเสียนเป็นนี่นะ เขาเรียกอะไรนะ โอ้ นี่ถ้าวางแล้วจะก้มอย่างนี้เลย <laughs> จะก้มเลย หลังเถาะหลังเถาะ แล้วก็เห็นมีมีอะไรนะเดี๋ยว มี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 เป็นแร่แร่ดำๆอยู่ตรงเนี้ย เป็นก้อนๆเลยเหมือนกับแบบมัน ผสมแล้วไม่อันเนี้ยไม่ เขาเรียกอะไรนะ คือไม่ไม่อันนี้กันนะ แร่ไม่ยอมไปเข้าร่วมกับ อันอื่นอ่ะเออ ผมก็เรียกเรียกไม่ค่อยถูก มีตัวเทาะแล้วก็ ตัวอะไรนะตัวดอกแล้วก็นี่ ยันที่เป็นเลขหนึ่งข้างบน มองมองไงว่าเป็นเลขหนึ่ง เป็นเหมือนหมวกเห็นไหม ดูความลึก ดูเหอะนี่ยังลึกอะ ลึกทุกซอกทุกมุม นู่น ทะลุเลยเห็นไหม <laughs> ที่ ที่มือปิดตาน่ะตรงระหว่างคอน่ะทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะ ดูดีนะเห็นไหม เกคงไม่กล้าทำมันมั้ง แต่ขนาดนี้ แล้วแถมไม่มีเหล็กด้วยนะเออแร่บางไผ่แต่แต่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้เออดูเด เอาดูนะครับเนี่ยเอาผมเอาหลายๆจุดเลยเอา ไม่ดูดแต่ถ้านี่ดู เอา นะ นั่น นั่น แต่เนี่ยยังไงก็ไม่ดูดเนี่ย ไม่มีกิติกิริยาเลยเลย งงเอาแค่นี้แหละครับ เวลามันหมดไง <laughs> เอาโชว์กัน แต่อันที่เป็นแร่เหล็ก กราฟกายเหล็กไม่ไม่มีเหล็ก เออ ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีเหล็ก เนี่ยครับแร่บางไผ่ของแท้ ไม่ใช่ตะกั่วนะ <laughs> อือฮึถ้าตะกั่วสนิมสนิมเหล็กคงไม่ขึ้นอ่ะ โอเคครับ